ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่ติ๋มเชฟประจำบ้านอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่ติ๋มจะพาทำ ต้มจืดหน่อไม้นะคะ หน่อไม้สดค่ะนะคะ
มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะวิธีการทำนะคะ นี่คือเอาน้ำมันใส่นะคะ เนี่ยนะคะ
เอาทำไมแม่
หม้อตั้งหม้อมันร้อนค่ะ
ทำไม
แม่ติ๋มเลือน้ำมันลงไปแล้ว นะคะนี่แล้วเราก็ใส่นี่นะคะเขาเรียกสามเกลอนะคะ
อืม
สามเกลอนะคะนี่นะคะ ผัดสามเกลอให้หอมนี่นะคะ พอเราผัดอันนี้หอมแล้วนะคะกลิ่นหอมแล้วนะคะ
อันนี้คืออะไร
สามเกลอค่ะก็ม
สามเกลอมีอะไรบ้าง
ี พริกไทย กระเทียมรากผักชีนะคะ ค่ะนี่เราก็เอาหมูลงนะคะซี่โครงหมูนะคะ นี่นะคะนะคะ แล้วก็ผัดนะคะ ให้กลิ่นเขาหอมขึ้นมา อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วจะเป็นต้มจืดแบบของแบบโบราณนะคะนี่นะคะ เพราะว่ามันเรามาผัดแบบนี้ แล้วมันก็จะได้หอมนะคะ เนี่ย
เพราะถ้าไม่โบราณเขาทำยังไง
เขาเอาน้ำใส่เฉยๆก็ต้มหมูลงไปเลย เขาไม่ต้องมาผัดแบบนี้
อ๋อ
เขาก็ทุบกระเทียมแบบกระเทียมทีใหญ่ๆกระเทียมจีนเนี่ยใส่
อ๋อคือไม่ผัดให้เครื่องมันเข้ากับหมูก่อนแล้วค่อยใส่น้ำ
ถ้าผัดต้มจืดแบบ ไอเนี่ยเขาไม่มาผัดแบบนี้เลย เขาก็ทุบรากกระเทียมใส่เฉย
อ๋อ อันนี้มันก็จะทำให้ว่า
ๆมันสด
ของเรามันหอมมากขึ้นใช่ไหมเพราะว่ามันเข้าไปในเนื้อ
ใช่มันหอม ค่ะนะคะแค่นี้นะคะทีนี้เราก็ เติมน้ำลงไปนะคะ เติมน้ำลงไปนะคะ เราใส่น้ำให้เยอะๆหน่อยเพราะว่าหมูเราเนี่ยที่โครงหมูเราแล้วมันจะได้เปื่อยนะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็ใส่เกลือไปหน่อยนะคะใส่เกลือเนี่ยนะคะเพื่อจะให้รสชาติกลมกล่อมนะคะ แล้วก็ใส่รสดีไปเลยนะคะ นี่ค่ะใส่รสดีไปเลย นะคะใส่ชูรสนะคะ ค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวเป็นไปหน่อยนะคะประมาณ ประมาณ2ช้อนนะคะ ค่ะ ใส่น้ำปลาไป1ช้อนพอก่อนนะคะ เดี๋ยวกลัวมันจะเค็ม ค่ะตอนนี้เราก็ทิ้งไว้นะคะระหว่างรอให้หมูมัน กระดูกมันเปื่อยนะคะให้เนื้อกระดูกหมูเปื่อยนะคะตอนนี้เราก็มาดูนะคะ
ว่าแม่ใส่อะไรบ้างนะคะอันนี้มีนี่หน่อไม้ต้มใช่ป่ะแม่
อันนี้หน่อไม้สดที่เราต้มหน่อไม้นี่นะคะเราหั่นแบบนี้แล้วเราก็ไปต้มแม่ติ๋มมาไปลวกน้ำมา1ครั้งนะคะต้มทิ้งน้ำไป1ครั้งเพื่อกันที่ว่ามันจะหายขื่นนะคะนี่นะคะ อันนี้แต่เป็นหน่อไม้หวานนะคะเนี่ยค่ะอันนี้ก็มีเห็ดหอมนะคะ อันนี้ก็มีอันนี้แครอทนะคะ มีกุ้งแห้งหน่อยนะคะ ค่ะและเดี๋ยวแม่ติ๋มจะใส่นี่นะคะมีหมูสับนะคะหมูสับนี่แม่ติ๋ม ปรุงมีไอเนี่ย ปรุงเครื่องไว้ด้วยนะคะ
เครื่องใส่อะไรบ้าง
ก็ อันนี้ก็จะมีไอสามเกลออย่างที่พูดนะคะสามเกลอเนี่ยมีพริกไทยกระเทียมและผักชีนะคะโขลกให้ละเอียดนะคะมีเห็ดหอมนะคะแล้วก็มีกุ้งแห้งนะคะค่ะแล้วก็ผักชีนะคะ ตอนนี้เราก็มาปรุงรสนะคะก็มีใส่ชูรสไปนิดนึงแล้วก็ใส่ ผง อะไรนะตะกี้นี่ลืมชื่อ
รสดี
รสดีไปหน่อยหนึ่งนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวนิดหนึ่งน้ำมันหอยนะคะแค่นี้แล้วก็
ขยำกับหมูค่ะให้เข้ากันค่ะ
ค่ะให้เข้ากันนะคะเนี่ยก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เดี๋ยวพอ หมูอันนั้นอันนี้แล้วแม่ติ๋มก็จะทำเป็นก้อนๆนะคะใส่นะคะ
เดี๋ยวไว้รอติดตามชมค่ะ
สงสัยรูแก๊สมันตัน พอเราระหว่างนี้นะคะ ในเมื่อมันพอฟองมันขึ้นมาเนี่ยนะคะเราก็ช้อนฟองมันทิ้งบ้างนะคะเพื่อว่าน้ำแกงเราก็จะได้ใสนะคะเนี่ย เราเอาฟองเนี่ยขึ้นมานะคะเนี่ย ค่ะ อย่างนี้นะคะเนี่ย ช้อนฟองออกมา ค่ะนี่นะคะแม่ติ๋มเจ้าหน่อไม้ใส่ไปนะคะ
เริ่มเดือดแล้วค่ะ
นี่เดือดแล้วนะคะแม่ติ๋มก็จะหน่อไม้ใส่ลงไปค่ะ หน่อไม้นี่หอมหอมเนาะ เป็นหน่อไม้หวาน
หอมเหมือนมะพร้าวเลย
หอมกลิ่นเหมือนมะพร้าวน้ำหอมอะเนาะ
มะพร้าวอ่อนๆ
เหมือนมะพร้าวน้ำหอมอะ ดูน่าเสียดายไป ให้เข้าไป ขุด ทิ้งแล้วเขาก็ไปปลูกที่บ้าน
หน่อไม้กับหมูแม่ติ๋มเดือดขึ้นมาอีกรอบแล้วนะคะหลังจากใส่หน่อไม้นะคะ น้ำก็เดือดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแม่ติ๋มก็จะใส่
แครอทนะคะ เติมสีสันนะคะ ค่ะ แล้วนี่เห็ดหอมนะคะ แครอทกับกุ้งนะคะจะกินกุ้งแห้งค่ะ นะคะ
เต็มหม้อเลยค่ะ นี่ยังไม่ได้ใส่ หมูหมักของแม่นะเนี่ย
หมูหมักใส่ไม่ต้องหมดแล้วเนาะใส่แค่ครึ่งเดียวก็พอ หมูมันเยอะแล้ว
เก็บไว้ได้ค่ะ
เก็บใส่กระปุกไว้ใส่แช่ตู้เย็นไว้ค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้แม่ติ๋มจะใส่หมูนี่แล้วนะคะ
หมูที่เราหมักเอาไว้ค่ะ
หอมฉุยเลยเนี่ย หมูหมักนี่เราจะใส่อะไรก็ได้นะคะแกงจืดพวก แกงต้มจืดวุ้นเส้นอะไรก็ได้ค่ะเนี่ย ต้มจืดผักกาดขาวกะหล่ำอะไรได้หมดเลยค่ะหรือจะทำเป็นยัดไส้อะไรนั่นก็ได้ค่ะ
มะระเหรอ
มะระก็ได้ หรือจะเป็นแตงกวาอะไรก็ได้ เอาทำยัดไส้ได้ค่ะ ต้มมะระยัดไส้ก็ได้ค่ะ ก็มันก็หมักสูตรเดียวกันนั่นแหละค่ะ พอยังพอไหม
พอแล้ว
หมูมันเยอะ
ใช่หมูพอแค่นี้แหละเพราะว่า แม่เขาใส่หมู ซี่โครงหมูไปก่อนล่วงหน้าอยู่แล้วค่ะ
ซี่โครงหมูเท่าไหร่แล้วที่เราซื้อเนี่ย ต้องถามคนซื้อมาแล้วค่ะตอนนี้นะคะแล้วแม่ติ๋มก็จะทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะแม่ติ๋มก็กะเวลาไม่ถูกเนาะเพราะว่าจะให้ซี่โครงหมูเนี่ยเขาเปื่อยสักนิดหนึ่งเนาะ นะคะเดี๋ยวค่อยเจอกันบนโต๊ะอาหารนะคะค่ะ
สีหน้าแม่ครัวมีเหงื่อด้วยนะคะ
ร้อนค่ะ ร้อนมาก นี่ค่ะเนี่ย
อยู่หน้าเตา
ดูอย่างนี้ค่ะเนี่ย
น่ากินมากเลยค่ะซดน้ำร้อนๆนะคะ เพราะช่วงนี้ก็คืออากาศเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะฝนตกบ่อยมากเลยค่ะช่วงบ่าย
ค่ะ
ๆได้ซดน้ำโล่งคอดีค่ะ
น้ำก็จะใส่ได้เห็นไหมค่ะ
ได้ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้
ให้หมู
ซี่โครงเปื่อยกว่านี้ก่อนนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปเจอกันที่โต๊ะอาหารนะคะ
ค่ะทุกคนค่ะต้มจืดหน่อไม้แม่ติ๋ม เสร็จเรียบร้อยนะคะ คืนโต๊ะทุกคนมากินกับแม่ติ๋มได้เลยนะคะนี่ค่ะ นะคะ
เปื่อยแล้วนะคะกระดูกหมูเพราะว่า
วันโก
ร่อน
นี่ค่ะ
เลยค่ะเห็นกระดูกเลยค่ะเมื่อกี้
นะคะนี่ค่ะ ต้มจืดหน่อไม้นะคะนี่นะคะค่ะนี่ก็มี
เครื่องเคียงค่ะเป็นหมูทอดค่ะ
ค่ะหมูสามชั้นนะคะหมูสามชั้นน้ำปลาค่ะ ทอดนะคะค่ะ ทุกคนมานะคะมากินข้าวแม่ติ๋มและแม่ติ๋มจะกินดูนะ ลงมือแล้วนะคะเดี๋ยวชิมน้ำก่อนเนาะ เยี่ยม คล่องคอค่ะ โอ้โห แกงจืดหอมค่ะหอม หน่อไม้นี่หอมนะคะหอมเหมือนกับ มะพร้าวน้ำหอมค่ะ หอมเป็นหน่อไม้หวานค่ะหน่อไม้หวานพ่อมาจากสวนให้ค่ะเนี่ย ค่ะนี่นะคะ ค่ะ หน่อไม้กรอบหวานค่ะ
เขาเรียกหน่อไม้อะไรแม่
เขาเรียกหน่อไม้หวานค่ะหน่อไม้หวานนะคะ อันนี้หมูนะคะ หมูที่แม่ติ๋มบอกหมูสับแล้วที่
หมูสามเกลอ
หมักสามเกลอด้วยมีกุ้งแห้งมีเห็ดหอมด้วยนะคะ แล้วจังหวะ กลิ่นพริกไทยออกหอมอร่อยค่ะ เดี๋ยวหมูก่อนนะคะ สามชั้นค่ะ
ดูเสียงจะกรอบขนาดไหน
ฟันจะหักหรือเปล่า
อื เสียงแบบ
กรอบมากค่ะ กรอบ กรอบมากๆ ค่ะมาค่ะมาทุกคนค่ะมาเลย แม่ติ๋มเรียกงี้ถังทองมองใหญ่เลยค่ะ ถังทองมองใหญ่เลย อร่อยจริงๆค่ะทุกคน แกงจืดเนี่ยซดน้ำคล่องคอค่ะร้อนๆช่วงนี้นะคะต้องกิน ของร้อนช้อนกลางนะคะ ร้อนๆนี้ก็อร่อยด้วยค่ะ น้ำตัวน้ำของคอน้ำแกงจืดจะมีรสออกหวานๆหน่อยๆด้วยนะคะจะหวานหวานอะไรหวานพวก แครอทพวกอะไรคือหน่อไม้ก็หวานด้วยนะคะ ซี่โครงหมูก็หวานเนาะต้มไปน้ำซี่โครงหมูออกก็หวานนะคะ ค่ะ ค่ะ มาค่ะทุกคนมากินด้วยกันนะคะ ถ้าคนไหนชอบรสจัดก็มีน้ำพริกด้วยก็จะดีค่ะ อันนี้เป็นจืดๆเนาะเป็นแกงจืดนะคะต้มจืดนะคะค่ะทุกคนคะค่ะทุกคนค่ะแม่ติ๋มก็ ชอบคลิปนี้แม่ติ๋มก็ขอฝากด้วยนะคะฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ๊งๆให้แม่ติ๋มด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่มาเป็นกำลังใจนะคะมาติดตามแม่ติ๋มนะคะขอบคุณมากๆค่ะนะคะ แม่ติ๋มก็จะขอตัวกินต่อนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย